ที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินต่อสภาพอากาศได้ดีแล้วก็ทนได้ทุกอย่างค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ ปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวกันคนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินค่ะ พอใช้รถแล้วก็จะสะดวกสบายเนาะ ลงเกี่ยวข้าวลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำแล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติค่ะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดีค่ะ รอบๆ เป็นต้นไม้เป็นภูเขา นี่ สวัสดีค่ะ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันค่ะ คลิปนี้จะพาไปเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นข้าวอยู่หน้าบ้านนะคะ ซึ่งข้าวพันธุ์นี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกในนาปีค่ะ แล้วก็ปลูกได้ทุกดินนะคะ ดินเปรี้ยวดินเค็มได้หมดค่ะ เพราะน้องทน พอดีเห็นลุงกับป้า เขามาเกี่ยวข้าวกันค่ะ ก็เลยขอเกี่ยวด้วยคน <laughs> อยากลองเกี่ยวข้าวดูเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำแล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติเอาลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ค่ะ ก็มีคนเกี่ยวอยู่3คนเนาะ ก็ไปช่วยแจมเป็น4คนค่ะ ถามลุงว่าทำไมไม่ใช้รถเกี่ยว คนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินถ้าเราจ้างเขาเกี่ยวก็แป๊บเดียวค่ะ รถลงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิ105นะคะ เวลาเราหุงสุกนะคะ เขาจะหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นใบเตยค่ะ ข้าวทุ่งนาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำแล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติคะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันค่ะ คลิปนี้จะพาไปเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นข้าวอยู่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ ก็มีคนเกี่ยวอยู่3คนเนาะ ก็ไปช่วยแจมเป็น4คนค่ะ ถามลุงว่าทำไมไม่ใช้รถเกี่ยว ถ้าเราจ้างเขาเกี่ยวก็แป๊บเดียวค่ะ รถลงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำ แล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติคนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินต่อสภาพอากาศได้ดีแล้วก็ทนได้ทุกอย่างค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ ปัจจุบันนะคะ เราก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวกัน แล้วก็จะนุ่มมากเลยนะคะ เม็ดข้าวก็จะเรียวสวยค่ะ อันนี้ก็รวงหนักดีนะคะ รวงใหญ่แล้วก็รวงหนัก ข้าวลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ข้าวลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ค่ะ พอใช้รถแล้วก็จะสะดวกสบายเนาะ ลงเกี่ยวข้าว สวัสดีค่ะ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันค่ะ คลิปนี้จะพาไปเกี่ยวข้าว อันนี้เป็นข้าวอยู่หน้าบ้านนะคะ ข้าวลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำ แล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติคะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าๆจะหนาว ช่วงบ่ายๆจะร้อนนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่มากเนาะ นี่ค่ะ มาดูเกี่ยวข้าวกันค่ะ บรรยากาศก็ดี ซึ่งข้าวพันธุ์นี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกในนาปีค่ะ แล้วก็ปลูกได้ทุกดินนะคะ ดินเปรี้ยวดินเค็มได้หมดค่ะ เพราะน้องทนดี ถ้าเราจ้างเขาเกี่ยวก็แป๊บเดียวค่ะ รถลงแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำ แล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติคะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ข้าวก็งามงามนะคะ เห็นแดดๆอย่างนี้ไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ อากาศดี เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ นี่คนก็ต้องการความรวดเร็วเนาะ แล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ใช้เครื่อง รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จแป๊บเดียวค่ะ เสร็จค่ะ พอใช้รถแล้วก็จะสะดวกสบายเนาะ ลงเกี่ยวข้าว แกบอกว่าข้าวมันน้อย ก็เลยมาเกี่ยวเอง เพราะว่า จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เหมือนสมัยก่อนเนาะ ทีนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำ แล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติแกบอกว่าข้าวมันน้อย ก็เลยมาเกี่ยวเอง เพราะว่า จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เหมือนสมัยก่อนเนาะ ข้าวลงแขกอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเจอแล้วค่ะ ก็ บางที่ก็จะมีตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะเห็นมีลงแขกบ้าง แต่สมัยนี้ซึ่งข้าวพันธุ์นี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกในนาปีค่ะ แล้วก็ปลูกได้ทุกดินนะคะ ดินเปรี้ยวดินเค็มได้หมดค่ะ เพราะน้องทน พอดีเห็นลุงกับป้า เขามาเกี่ยวข้าวกันค่ะ ก็เลย ขอเกี่ยวด้วยคน <laughs> อยากลองเกี่ยวข้าวดูเนาะค่ะ พอใช้รถแล้วก็จะสะดวกสบายเนาะ ลงเกี่ยวข้าวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลุงบอกว่าลุงก็จะทำเป็นกำกำ แล้วก็จะเอาไปฟาดค่ะ ก็เลยไม่ได้จ้างเขาเกี่ยวเนาะ ปกติแล้วก็จะนุ่มมากเลยนะคะ เม็ดข้าวก็จะเรียวสวยค่ะ อันนี้ก็รวงหนักดีนะคะ รวงใหญ่แล้วก็รวงหนัก ต่อสภาพอากาศได้ดีแล้วก็ทนได้ทุกอย่างค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ ปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวกัน นี่ค่ะ ข้าวก็งามงามนะคะ เห็นแดดๆอย่างนี้ไม่ร้อนนะคะ ลมเย็นสบายค่ะ อากาศดี เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 นะคะ เวลาเราหุงสุกนะคะ เขาจะหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นใบเตยค่ะ แล้วก็จะนุ่มมากเลยนะคะ เม็ดข้าวก็จะเรียวสวยค่ะ อันนี้ก็รวงหนักดีนะคะ รวงใหญ่แล้วก็รวงหนัก แล้วก็จะนุ่มมากเลยนะคะ เม็ดข้าวก็จะเรียวสวยค่ะ อันนี้ก็รวงหนักดีนะคะ รวงใหญ่แล้วก็รวงหนัก ซึ่งข้าวพันธุ์นี้นะคะ เขาจะนิยมปลูกในนาปีค่ะ แล้วก็ปลูกได้ทุกดินนะคะ ดินเปรี้ยวดินเค็มได้หมดค่ะ เพราะน้องทนคนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินค่ะ ขอเกี่ยวข้าวต่อก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 นะคะ เวลาเราหุงสุกนะคะ เขาจะหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นใบเตยค่ะ นี้คนก็ต้องการความรวดเร็วเนาะ แล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ ใช้เครื่อง รถเกี่ยวข้าว เกี่ยวเสร็จแป๊บเดียวค่ะ เสร็จคนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินคนที่เขาทำนาค่ะ เวลาเขามาเกี่ยวข้าวเนาะ มากันหลายๆคนค่ะ กินข้าวทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะโอ้ยอร่อยมากเลยค่ะ กินต่อสภาพอากาศได้ดีแล้วก็ทนได้ทุกอย่างค่ะ ข้าวพันธุ์นี้ ปัจจุบันนะคะเราก็จะเห็นรถเกี่ยวข้าวกันที่เรา